อยากจะ establish network หรือว่าสร้าง network การขนส่งเหมือนประเทศไทย ให้ครอบคลุมทั้งประเทศมาเลเซีย ซึ่งเอา volume จำนวนนั้นนะมา fill backhaul ของเราได้ เป็นรถขากลับที่ขนของจากมาเลเซียกลับเข้ามาที่กรุงเทพครับ สวัสดีครับ ผมก้องสรวิทย์ตันตระกูลเจริญครับผม ปัจจุบันรับตำแหน่งเป็น COO แล้วก็ Co-founder ของ APX Logistics Solution ครับผม จาก vision ของ APX เนาะเราอยากเชื่อมต่อการขนส่งด้วยรถบรรทุกให้วิ่งได้ทั้งภูมิภาค Southeast Asia ซึ่ง 2 ประเทศแรกที่เราเลือกที่จะไปคือมาเลเซียและสิงคโปร์ซึ่งเพราะว่ามาเลเซียสิงคโปร์มีพื้นที่ที่ติดกับไทย ก็คือทางภาคใต้ของเรา และสภาพเศรษฐกิจของมาเลเซียก็ยังคล้ายคลึงกับไทยด้วย ดังนั้นง่ายสำหรับเราในการ implement อีกทั้งสิงคโปร์มี port หรือว่าท่าเรือที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ ซึ่งถ้าเราสามารถ capture volume จากสิงคโปร์ส่งกลับเข้ามาในมาเลเซียและไทย และรับจากไทยมาเลเซียส่งกลับไปที่สิงคโปร์ออกทางท่าเรือ จะทำให้ APX ของเราสามารถ growth ได้ค่อนข้างเยอะ และก็สามารถขยาย revenue ได้ตามเป้า ก็เลยเป็นเหตุผลหลักที่เราเลือกขยายไปมาเลเซียและสิงคโปร์ก่อนครับ จริงๆ ค่อนข้างคล้ายกันครับผม ถ้าเรื่องที่ต่างหลักๆ เลยน่าจะเป็นเรื่องของภูมิศาสตร์เนาะ ซึ่งประเทศไทยมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่ และก็ยาวกว่ามาเลเซีย ดังนั้นจริงๆ แล้วการทำเครือข่ายโลจิสติกด้วยรถบรรทุกแบบ APX เนี่ยสามารถทำในมาเลเซียได้ง่ายกว่าประเทศไทยอีก เพราะว่าเราใช้จำนวน hub ในการตั้งอ่ะน้อยกว่า ก็สามารถวิ่งครอบคลุมได้ทั้งประเทศแล้ว แต่ว่าในเรื่องของเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องของพื้นฐานของบริษัทรถบรรทุกเนาะค่อนข้างคล้ายคลึงกัน ก็คือมาจากแบบธุรกิจครอบครัวหรือ SME แต่ว่าส่วนใหญ่จะมีความ advance กว่า แล้วก็หลาย ๆ เจ้านำเทคโนโลยีเข้าไปใช้แล้ว เพราะว่าเขาต้องทำงานกับสิงคโปร์อยู่ตลอด และก็ต้อง match standardize กับการขนส่งในสิงคโปร์ด้วย นอกเหนือจากนั้นนะครับผมค่อนข้างคล้ายคลึงกับไทยเลย implement ง่ายกว่าด้วยเพราะว่า area เล็กกว่า หลักๆ แล้วเราก็อยากจะ establish network หรือว่าสร้าง network การขนส่งเหมือนประเทศไทย ให้ครอบคลุมทั้งประเทศมาเลเซีย ซึ่งจะทำให้เราสามารถให้บริการการขนส่งแบบไม่เต็มคัน domestic รับจากที่ไหนก็ได้ไปส่งที่ไหนก็ได้ในมาเลเซีย หรือว่าเป็น door to door นอกเหนือจากนั้นก็คือให้มันมีการ cross border วิ่งกันไปและกลับจากไทยแลนด์กับมาเลเซียเนาะซึ่งอันนี้ก็จะเป็น ultimate goal ของการเปิดมาเลเซียของเรา จะทำให้การวิ่งรถของเราคุ้มค่ามากขึ้น ลองจินตนาการนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว shipment ที่วิ่งจากประเทศไทยเนาะส่วนใหญ่ก็จะออกจากภาคกลางลงใต้ แต่ขากลับอ่ะมันมักจะวิ่งรถเปล่า เพราะว่าภาคใต้อ่ะมี productivity ที่น้อยกว่าภาคกลาง แต่ว่าถ้าเรามี volume จากมาเลเซียที่ส่งกลับมาที่ประเทศไทยด้วย มันจะช่วยเสริมในการเอา volume จำนวนนั้นอ่ะมา fill backhaul ของเราได้ เป็นรถขากลับจากภาคใต้ของเราที่ขนของจากมาเลเซียกลับเข้ามาที่กรุงเทพ เราก็จะสามารถลด cost ได้ในระยะยาว แล้วก็ให้บริการที่มีคุณภาพและราคาคุ้มค่ากับลูกค้าได้มากขึ้นครับ ครับก็ฝากไปถึงลูกค้านะครับผมบริการของ APX เนาะจะช่วยเพิ่มความสามารถในการขนส่ง และก็ทำให้การบริหารหลังบ้านของลูกค้าทุกๆท่านง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าเราเป็น one stop service นะครับผมเรามีเทคโนโลยีที่จะช่วยให้ลูกค้าทุกคนนะครับผมเข้าถึงการ booking เข้าถึงราคา และสามารถดู status ของการ tracking สินค้าได้อย่างง่ายดายนะครับผมจุดหมายปลายทางของเรายังไม่ใช่แค่ประเทศไทย แต่ว่าเราครอบคลุมทั้งไทยมาเลเซียสิงคโปร์นะครับผมลองมาใช้บริการ APX ดูได้ครับ ส่วนของฝั่ง Member หรือว่าผู้ประกอบการรถบรรทุกทุกๆท่านนะครับผมอยากเชิญชวนให้ลองมาวิ่งรถในเครือข่ายของ APX ในฐานะสมาชิกหรือ Member นะครับผมสิทธิประโยชน์ที่จะได้เรื่องแรกก็คือจะเป็นเรื่องเทคโนโลยีที่เราพัฒนาขึ้นมา เพื่อให้บริษัทรถบรรทุกใช้โดยเฉพาะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการบริหารจัดการปริมาณสินค้า การแจกจ่ายงานให้คนขับรถ การเลือก route วิ่งที่ดีที่สุด และก็การ tracking status ของสินค้าทุกๆ ชิ้นนะครับผมข้อที่2นะครับทาง APX นะครับเรามีทีมเซลล์ทีม Customer Service ในการขาย shipment ให้กับลูกค้าโดยตรงนะครับซึ่งบริษัทรถบรรทุกที่มาจอยสมาชิกกับเรานะครับผมจะได้รับ volume ของ APX ไปในการจัดส่งทันทีนะครับนั่นหมายถึงว่ารายได้ที่เพิ่มมากขึ้น และกำไรที่เพิ่มมากขึ้นนะครับผมข้อที่3นะครับผมก็ APX เรานะครับไม่ได้ตั้งใจจะทำแค่การขนส่งภายในประเทศ แต่เราอยากจะสร้างเครือข่ายเราให้ครอบคลุมทั้งภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับผมก็สำหรับบริษัทรถบรรทุกที่มาจอยกับเรานะครับผมไม่ใช่แค่ว่าจะได้รับ volume สินค้าของเราจากในประเทศไทย แต่จากประเทศเพื่อนบ้านที่ส่งเข้ามาด้วยครับมาเติบโตไปพร้อมกับเรานะครับ APX